พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
Green Wishes Market อันแรกต้องย้อนไปเมื่อประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะพันปีหลวงบอกว่าถ้าในหลวงเป็นป่าฉันจะเป็นน้ำนั่นก็คือสิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่ผมอยากที่จะจัดงานในวันนี้ เพื่ออันแรกคือตอกย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีพระองค์ท่านเนี่ย set up ตัว policy ที่ Go Green มาเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรานำมาปรับใช้ ถามว่าหลาย ๆ ครั้งตาอาจจะตั้งคำถามและธนาคารที่บอกว่า Development Bank เนี่ยทำอะไร Development Bank หรือธนาคารเพื่อการพัฒนาเป็นหนึ่งในโมเดลของโลก มันจะมี Commercial Bank มี Government Bank แล้วก็มี Development Bank Development Bank เป็นเรื่องของการซ่อมอุตสาหกรรมที่เกิดวิกฤต จะเข้าใจได้เลยคนที่อยู่ในวงการเงินเนี่ยถ้าเมื่อไหร่มีวิกฤตแบงก์จะตีจากถ้าเมื่อไหร่มีวิกฤตแบงก์ไม่ปล่อยเงินกู้คุณอยู่แล้ว ถ้าอุตสาหกรรมคุณเกิดวิกฤต คุณเป็นหนี้ที่ต้องมานั่งปรับโครงสร้างเนี่ยนั่นคือสิ่งที่แบงก์จะถอยตัวออกมา เพราะว่ามันมีค่าความเสี่ยงค่อนข้างสูง แต่สิ่งที่ EXIM Bank ซึ่งเป็นแบงก์ขนาดเล็กทำมาแล้วเมื่อ สาม ปีที่แล้วถ้าเกิดพี่ๆยังจำได้ก็คือเราเข้าไปซ่อมอุตสาหกรรมที่ไม่มีใครปล่อยสินเชื่อเลย อุตสาหกรรมการบินยกตัวอย่าง เราปล่อยให้สายการบิน หก สายการบินใน แปด สายการบินได้กลับมาฟื้นตัวเองได้ใหม่ ซึ่งถ้าพูดถึงในวงเงินของเราหมื่นกว่าล้านเนี่ยมันมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย asset size ของเราเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ หนึ่งแสนกับอีกประมาณไม่ถึง เจ็ดหมื่น ล้านดีๆนี่เอง นั่นคือมุมที่ หนึ่ง คือการซ่อม การสร้างคืออุตสาหกรรมใหม่ที่หมอใหญ่บอกว่าอยากจะทำภาชนะ disposable สามารถที่จะกินแล้วทอดแล้วใช้แล้วทิ้งได้เลย วันแรกที่หมอใหญ่เดินไปหาแบงก์แบงก์สิบแบงก์มีใครอยากปล่อยไหมครับอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่บอกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยสตาร์ทอัพจริงๆเนี่ยผ่านมือแบงก์เนี่ยไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทย มันกลายเป็นความฝันซึ่งไม่สามารถสร้างให้กลายเป็นความจริงได้ เราสร้างอุตสาหกรรมเหล่านั้นเราเป็นคนแรกที่เข้าไปทำให้มีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่บนถนนพหลโยธินใน fleet ของบริษัทรถไฟฟ้า สามพัน คัน หนึ่งในนั้นก็คือ Exim เรือไฟฟ้าที่ข้ามจากโอเรียนเต็ลไปที่ไอคอนสยามนั่นก็คือ Exim หรือแม้กระทั่งโรงงานแบตเตอรี่ซึ่งพี่ๆหลายๆคนตรงนี้เนี่ยไปดูกับผมมาแล้ว นั่นก็คือ Exim ทั้งคำว่า development ไม่ใช่แค่เอาไปใส่ให้มันเป็นชื่อ development คือสร้างจริงๆนั่นคือการให้โอกาสสำหรับคนที่มีความฝันและความฝันมันเพียงพอที่จะเดินต่อมีความเป็นไปได้ อันสุดท้ายคือการเสริมที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้เป็นผลงานของ Exim คนเดียว เราทำงานคู่กับ iBank คู่กับ เอส เอ็ม อี Development Bank คู่กับออมสินเราทำงานคู่กับววเรารับรางวัลจนเราคิดว่าปีนี้เขาจะให้เราอีกหรือเปล่าเนาะพี่เนาะสามปีติดต่อกันแล้วในรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นนั่นคือที่มาของการทำงานกันเป็นทีมที่เราเรียกว่าทีมไทยแลนด์เพราะฉะนั้นเครดิตทุกๆอย่างที่วันนี้เราได้มาเราส่งมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาช่วยเราทำให้มีความเป็นจริงเกิดขึ้นได้ นั่นคือ motto ที่ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็น development แล้วก็เป็นได้ อี เอส จี เรื่องของสิ่งแวดล้อม ถ้าเกิดพี่ๆขึ้นไปบนที่จอดรถชั้น จี สี่ แล้วมองลงมาอาคาร canteen ของเราคือ Solar Rooftop ทุกวันนี้เราเป็นแบงค์แรกที่ทำ footprint ของตัวเองว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปล่อยคาร์บอนขึ้นไปแล้วบนอากาศ หรือว่าในโลกเนี่ยกี่ตัน เราปล่อยไปแล้ว สองพันสองร้อย ตัน สิ่งที่เรากำหนดไว้ในแผนธุรกิจไม่ใช่แค่กำไรหรือว่าการล้างหนี้เสียที่พี่ๆชอบถามว่า เอ็น พี แอล เป็นเท่าไหร่ แต่เป็นเรื่องของการที่ต้องลดคาร์บอนเครดิตของตัวเองให้ได้จาก สองพันสองร้อย เรามองว่าอีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้า เราจะเป็นธนาคารที่เป็น carbon neutral ก็หมายถึงว่าเราจะทำเองด้วย แล้วก็ขอคาร์บอนเครดิตหลายๆคนอาจจะเห็นที่ผมให้สัมภาษณ์แล้ว ปีหน้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดรณโมออกแบบมาแล้ว แทนที่จะมาขอลดดอกเบี้ย เอาคาร์บอนของคุณมาแลกกับผม แล้วคุณลดดอกเบี้ยโอเคป่ะคือคุยกันนานๆแบบนี้ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณปลูกป่าได้ คุณมีคาร์บอนเครดิตอยู่ในมือเท่าไหร่ที่อปก verify แล้ว เอามาแลกเป็นเงินค่าดอกเบี้ยกับผมได้ นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะอยากที่จะ encourage ให้ทุกๆคนสามารถที่จะ go green ไปกับเราได้ แล้วท้ายที่สุดก็คือในเรื่องของการทำ governance ภายในองค์กร หลายๆคนบอกว่า EXIM Bank ที่หนี้เสียน้อยหรือว่าเติบโตได้เร็วเพราะว่า EXIM Bank อยู่กับเจ้าสัวคำตอบคือไม่จริง ปีหน้าเราจะแบ่งแม่น้ำสองสาย เจ้าสัวเข้าซอยหนึ่งพี่น้องคนตัวเล็ก เอส เอ็ม อี จะเข้าอีกซอยหนึ่งด้วยระบบการทำงานที่แตกต่างกันไม่งั้นเจ้าสัวก็จะได้รับการบริการที่อาจจะดีกว่าในหลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นตอนนี้เราก็มองว่าทั้งเจ้าสัวคนตัวใหญ่ คนตัวไซส์กลาง หรือว่าคนตัวเล็กที่มีความฝันก็สามารถที่จะอยู่กับ EXIM Bank ได้ เราเป็นหนึ่งในแบงค์แรก ๆ ในประเทศไทย เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเราเป็นคนสร้างโซลาร์ฟาร์มที่ลพบุรีนั่นคือที่มาว่าในวันนี้ที่เห็น portfolio ของ Exim เนี่ยไม่ใช่ผลงานของผม แต่เป็นผลงานของคนที่เป็นบรรพบุรุษในความเป็น development banker จากคุณอุ๋ยนะครับตั้งแต่ดรอภิชัย ตั้งแต่คุณสถาพรตั้งแต่คุณพิสิทธิ์นั่นคือสิ่งที่พวกเรามีกันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคำว่า banker อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในมุมของเราจะต่างจากมุมการปล่อยสินเชื่อเพียงอย่างเดียว คือเราต้องการให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถ go green กับเราได้ ปีหน้ามีใครทราบไหมครับว่าสีมงคลปีหน้าสีอะไร เขียวอมน้ำเงิน วันนี้เนี่ยสองปีที่ผ่านมาเราออก green bond ไปแล้ว ปีหน้าเดี๋ยวพี่น้องจะออก blue bond ให้เราเห็นแล้วก็เป็น เค พี ไอ ของบอลยากขึ้นไปกว่า green bond อีกหนึ่งเนาะนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะบอกว่าเรา go extra mile และเราพยายามที่จะบีบหัวใจตัวเอง ในขณะเดียวกันวันนี้ เอส เอ็ม อี ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ที่ go green สามารถที่จะมาลดดอกเบี้ยกับพวกเราได้ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าพวกคุณคิดว่าคุณเป็น เอส เอ็ม อี ที่ Go Green จากราคาตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณ Go Green คุณมาเอาดอกเบี้ยพิเศษจาก EXIM Bank ได้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่เราอยากที่จะให้ทุกๆคนสามารถ Go Green ไปกับเราได้ ปีหน้าก็ต้องบอกว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยหักปากกาไปหลายสำนักแล้ว แล้วรู้เลยว่าพี่ๆจะมาถามว่าปีหน้าเนี่ยหน้าตาของเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างไรตราบใดที่โลกนี้ยังมีความขัดแย้งมากขนาดนี้ มันไม่ได้เป็นปีหน้าที่สดใส หลายๆคนบอกว่าปีหน้าจะเหนื่อยกว่าปีนี้ ทางที่ดีกำลังจะบอกหลายๆคนบอกว่าซอยหลายๆซอยถ้าเกิดคุณแข่ง ในเรื่องของราคาแข่งในเรื่องของต้นทุนอย่างเดียวเนี่ยคุณไม่รอด ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นคนที่มีที่ยืนในปีหน้าเนี่ยคุณต้อง go green เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราอยากที่จะ encourage ให้เงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่วิถีของการทำแบงก์ของ Exim เราจะเติมความรู้คู่กับการเติมเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีพี่ๆผู้ประกอบการที่เข้าซอยแล้วเข้าซอยของความเป็น อี เอส จี แล้วและประสบความสำเร็จมาแชร์มาให้พวกเราสามารถที่จะลอกการบ้านได้นะครับวันนี้ก็จะมีพี่ๆที่ผมรักและเคารพหลายๆคนรวมถึงอาจารย์ประชาเพื่อนรักผมด้วยท่านก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเศรษฐศาสตร์สีเขียว จริงๆ คนที่เป็น Green Economist ในประเทศไทยมีไม่ถึง สิบ คน หนึ่งในนั้นคือดรประชาคุณธรรมดีนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เดี๋ยวอาจารย์จะมาแชร์ว่าทำไม multiplier ของการ go green มันถึงสูงกว่าการทำงานในระบบ conventional economics ธรรมดา ถ้าถามว่าตลาดไหนมาแรงแกนโลกมัน shift จากข้างบนลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงในมุมของผู้ส่งออกทั้งหมดให้ go south ที่ผมบอกว่าให้ go green แล้วนี่คุณยังต้อง go south ถามว่า south อะไรที่ปังตอนนี้ South อเมริกาแอฟริกาใต้ เอเชียใต้ Southeast Asia นั่นคือสิ่งที่มีคำว่า South นำหน้า เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปในตลาดที่ยังมี purchasing power อยู่ให้ลงมาข้างล่าง เพราะว่าโลกข้างบนตอนนี้การแข่งขันมันเยอะมากเกินกว่าที่เราจะแข่งได้แล้ว ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มีแรงงานถูกอีกต่อไปแล้ว เราต้องปรับ business model ของเราเองด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าอยากจะกลับมาเป็นมังกรผงาดเพราะว่าปีหน้าเป็นปีมังกร ประเด็นคือมังกรของเราคืออะไร เครื่องยนต์แรกคือเครื่องยนต์การส่งออก การส่งออกจะกลับมาปังอีกครั้งหนึ่ง เครื่องยนต์ที่สองคือการท่องเที่ยว ปีนี้ที่คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ปีนี้ก็คาดว่าที่เห็นตัวเลขแล้วว่าถ้าเอาใจนายก็ประมาณ สองจุดห้า แต่ถ้าเกิดไม่เอาใจก็บางคนก็บอกว่าไม่ถึงสองก็ด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ยากแต่ปีหน้าก็จะเป็นปีที่มีหลายมุมที่สามารถไปได้ ในมุมของ supply chain กลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว เมื่อก่อนราคาชิปปิ้งสูงมาก วันนี้ก็กลับมาอยู่ในราคาเดิมแล้ว ก็เลยเป็นที่มาว่าผู้ประกอบการในวันนี้ เมื่อกี้ผมเดินถามว่ามียอดส่งออกบ้างไหมขอสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ทำเป็น เค พี ไอ องค์กรก็ยังดี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ของปีหน้า เพราะว่าอะไรหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นมหาศาล คนไทยมีแต่จนลงแต่แก่ลง เพราะฉะนั้นตอนนี้ในตลาด domestic มันไม่เหลือความมีเสน่ห์แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ก็คือคุณต้องเซตไว้ใน เค พี ไอ กลับไปคุยกับลูกน้องเลยว่าปีหน้าปรับสักมุมหนึ่งที่ผมบอกว่าอะไรก็ได้ที่อยู่ทางซีกโลกที่มาทางใต้เนี่ยเอาสักประเทศสองประเทศจะไปกับ Exim ก็ได้ เพราะว่า Exim มีสำนักงานผู้แทนอยู่ใน สี่ ประเทศที่อยู่ใน ซี แอล เอ็ม วี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ Go Green กับ Go South ไปพร้อมๆกับ Exim ภาพนี้ Geopolitics บางคนบอกว่ามันเป็นภาพที่น่าจะอยู่แค่ประมาณไม่เกินปีหนึ่งวันนี้พิสูจแล้วนะ Geopolitics น่าจะ forever ประเด็นคือมันไม่เริ่มง่ายๆหลายๆคนหลายๆสำนักบอกด้วยซ้ำไปว่านี่แหละคือสิ่งที่เราเรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สามแต่มันเป็นสงครามโลกในมุมที่ไม่ต้องมานั่งยิงกันหรือว่าส่งขีปนาวุธข้ามประเทศกัน แต่มันเป็นเรื่องของสงครามที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อยากที่จะเอามาแชร์ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนวงเสวนาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับหลายๆคนก็บอกว่าอยากที่จะให้อุณหภูมิของโลกนี้เนี่ยมันไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสในรอบระยะเวลาตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยวันนี้เอาตามการวิ่งของความเร็วปกติที่พวกเรายังกินอยู่หลับนอนกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยผมว่าประมาณอีกสามปีข้างหน้าก็เกิน หนึ่งจุดห้า แล้วครับคราวนี้มาดูคำว่าเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยมันกระทบกับพวกเราอย่างไรถ้าลองคิดดูนะปีที่แล้วเนี่ยมีวันที่เป็นอากาศดีๆเนี่ยที่พาลูกพาเมียออกไปเดินเล่นได้เนี่ยไม่ถึงห้าสิบวันในสามร้อยหกสิบห้าวันนี่คือโลกที่พวกเราอยู่แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็คาดว่าถ้าเกิดจบอาทิตย์หน้าก็คือเราปิดสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยจำนวนวันจากห้าสิบวันก็เหลือน้อยลงไปนี่เอาเฉพาะแค่ประเทศไทยเลยคำว่าประเทศไทยอ่ะคราวนี้ก็มามานั่งมองกันกรรมหนักของประเทศไทยเนี่ยมันเทียบเท่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของโลกในความชั่วความชั่วคือการปล่อยคาร์บอนขึ้นไปอยู่ในอากาศความชั่วเนี่ยโดยเฉลี่ยอเมริกาเนี่ยต่อหัวต่อคนเนี่ยปล่อยขึ้นไปเนี่ยยี่สิบตันต่อหัวต่อคนต่อปีต่อคนของประเทศจีนที่ด่าเขาเสียเสียเนี่ยประเทศจีนปล่อยขึ้นไปบนอากาศเนี่ยแปดตันวันนี้เนี่ยประเทศไทยเมื่อก่อนเราเคยปล่อยได้ต่ำกว่าสามตันต่อปีต่อคนวันนี้ทะลุ สี่จุดห้า หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าอัตราเร่งของกรรมชั่วเนี่ยมีความชันค่อนข้างสูงประเด็นของเราก็คือถ้ากรรมที่เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยประมาณ สี่จุดห้า ตันต่อคนต่อวันทำให้เรามีวันดีๆได้แค่ห้าสิบวันในหนึ่งปีถ้าเรายังปล่อยไปเป็นห้าตันต่อคนต่อวันเนี่ยปีหน้าก็คิดว่ามีวันอากาศดีแค่เดือนเดียวเพราะฉะนั้นจะมาถามว่าฤดูหนาวอยู่ไหนเนี่ยวันนี้คุณได้คำตอบแล้วว่าทำไมฤดูหนาวบางปีมีไม่ถึงสามวันพอเราคิดได้อย่างนี้เนี่ยเราก็มานั่งดูในสมการของการวัดความสำเร็จของไม่ว่าจะเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจที่มีอยู่หกสิบรัฐวิสาหกิจหรือว่าแม้กระทั่งบริษัทก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่เราชอบวัดบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมกำไรจะเข้าตลาดแล้วก็กำไรปังไม่ปังเนี่ยวันนี้ เค พี ไอ Exim มองลูกค้ายังไงนอกเหนือจากมองว่าธุรกิจมีไหมหลักประกันมีไหมตัวลูกค้าเป็นยังไงความสามารถในการชำระหนี้ตาม ratio ต่างๆผ่านไหมเนี่ยเราถามลูกค้าว่าแล้วคุณมีดีอะไรที่บอกว่าหลักการ ห้า ซี ของการปล่อยสินเชื่อวันนี้ Exim ดู C ตัวที่หกคือคาร์บอนที่คุณ save ได้ที่ที่เกริ่นไปบ้างแล้วว่าคุณมีคาร์บอนเหลือเอามาแลกเป็นอัตราดอกเบี้ยคือสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่านอกเหนือจากการอวดรวยในงบกำไรขาดทุนแล้วคุณอวดดีกับผมด้วยถ้าคุณอวดดีคุณก็จะได้ดีนั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะปลูกจิตสำนึกผมก็จะ go green ของผมมาสามปีแล้ววันนี้เริ่มเห็นแล้วในสื่อตาธนาคารทุกธนาคารออกมาตั้งปฏิญญากันแล้วว่าจะเพิ่มสัดส่วนของ Green Port ของตัวเองเป็นเท่าไหร่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเราพูดเป็นเหมือนกับแผ่นเสียงตกร่องอยู่คนเดียววันนี้สถาบันการเงินอื่นๆก็เริ่มให้ความสำคัญกับตัว C ตัวที่หกก็คือตัว Carbon Saving แล้วนั่นก็คือสิ่งที่เราบอกว่านอกเหนือจากต้องเป็นแบงค์ที่มีกำไรมีความงดงามในเรื่องของการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Good Governance หรือว่าเป็นเรื่องของการที่สร้างคนตัวเล็กแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็น commitment ของผมและเป็นการวัด เอ็ม ดี คือตอนนี้ที่เรา propose ไปเมื่อวานนโมก็ propose ให้ผมว่าภายในปีไหน ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต Exim จะต้องเป็นพอร์ตสีเขียว นั่นก็คือสิ่งที่พวกเราวัดด้วยกัน ถ้าเกิด ซี อี โอ โดนวัดก็หมายความว่าท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ก็จะโดนวัดเหมือนกันหมด วันนี้ Exim ปล่อยคาร์บอนต่อปีเนี่ย สองพันสองร้อย ตันคาร์บอน คนทั้งตึกที่มีจำนวนอยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าคนเนี่ยเราปล่อยเข้าไปแล้ว สองพันสองร้อย ตันคาร์บอน ปีหน้าเราก็ต้องลดจาก สองพันสองร้อย ให้เหลือ สองพัน เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันหกร้อย นั่นคือสิ่งที่พวกเราตั้งอยู่ในแผนธุรกิจของเราด้วย สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการที่สร้างการตระหนักรู้ และที่สำคัญที่สุดหนึ่งในสิ่งที่เขาแชร์ให้ผมฟังคือก็พี่ inspire ผมคือวันนี้นอกเหนือจากทำแล้วให้มันรวยเนี่ยคือทำแล้วให้มันสะอาดและให้มันเป็นสีเขียวให้ได้ นั่นคือการที่เรานั่งต้นอยู่ทุกเช้าบางทีพี่ปุ๋ยพี่อ้อก็ตื่นมาตีห้าก็ไม่รู้จักหลับจากนอนก็ยังอุตส่าห์มากดไลน์ยังไม่ออกมาทุกเช้าก็ผมตื่นเช้าผมพยายามที่จะสร้าง inspiration ให้กับหลายๆคน แล้วมีความรู้สึกว่าความเท่มันไม่ได้เท่แค่ว่ารวยไม่รวยความเท่คือคุณดีไม่ดีเพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพที่กำลังจะบอกว่าเราต้องเปลี่ยนสังคมให้เลิกอวดรวยคุณไม่ต้องถ่ายซุปเปอร์คาร์ผมน่าจะเป็น banker คนเดียวว่าไม่ต้องขับซุปเปอร์คาร์มาแบงค์ผมผมกลัวประเด็นคือยิ่งขับมาผมยิ่งระแวงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บอกว่าคุณเอาความดีมาอวดกันดีกว่าอย่าอวดรวยอวดรวยใครๆก็อวดได้ธุรกิจสีเทาก็อวดรวยได้ประเด็นคือคุณเอาความดีมาอวดกันว่าคุณลงพื้นที่อันนึงที่เนื่องจากว่าประชาก็อยู่ด้วยเราทำร่วมกันกับววเราทำร่วมกันกับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ซึ่งก็เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยเหมือนกันเราเอาโซล่าของลูกค้าหลายๆเครือไม่ว่าจะเป็น อี เอ หรือซูเปอร์เนี่ยที่มันหมดประสิทธิภาพในเรื่องของการผลิตเงินแล้วเอามาทำฝายทดน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้การปลูกพืชเมื่อกี้ประชาบอกแล้วเปลี่ยนจากการปลูกข้าวโพดมาเป็นการปลูกอะโวคาโดและก็กาแฟเพราะว่าถ้าปลูกข้าวโพดทุกๆสามเดือนคุณต้องเผาอีกแล้ววันนี้เราเปลี่ยน landscape ของการทำธุรกิจกับเกษตรกรตัวเล็กๆให้กลายมาเป็นธุรกิจสีเขียวโดยใช้พันธมิตรของพวกเราเนี่ยในการสร้างเพราะฉะนั้น เค พี ไอ ซี เอส อาร์ เมื่อก่อนคนก็บอกว่ามีเงินเหลือบริษัทใหญ่ก็มีเป็นร้อยล้านซื้อสื่อซื้อภาพข่าวเอาไปปลูกป่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปจ้าง organizer วันนี้ Exim ไปมากกว่านั้นก็คือวันที่พี่ๆอยากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือพันธมิตรอยากจะทำอะไรเราคิดร่วมกันครับเราคิดว่าเราจะทำให้ชุมชนไหนเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้อย่างน้ำผึ้งป่านั่นก็คือน้ำผึ้งป่าที่อำเภอสังขะที่เราไปทำเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการที่ทำให้ป่าเนี่ยยังเป็นป่าอยู่ซึ่งมันถึงจะป่าสิ่งเหล่านี้เราก็จะชวนพี่ๆคนไหนผลิตขวดที่เป็นรีไซเคิลก็จะให้เขาเอาขวดเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้าแล้วทำทุกอย่างที่มันเป็น ecosystem สิ่งเหล่านี้เราถึงจะเห็นว่าประเทศไทยมันสวยงามกว่าเดิมได้และสะอาดกว่าเดิมได้ครับหากให้เห็นตัวเลขที่เป็น landscape ของประเทศไทยนะครับในมุมของภาคการเงินเงินในระบบนี่ของประเทศนี่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมันมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านใน ยี่สิบ ล้านล้านว่าเป็นตัวเลขที่เป็น Green Loan หรือว่า Green Finance หรือว่า Green Bond ไม่ถึงแสนล้านคำว่าไม่ถึงแสนล้านก็หมายถึงว่าสัดส่วนของคำว่าเงินสะอาดหรือเงินสีเขียวมีสัดส่วนที่น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำถามเมื่อสักประมาณ สาม ปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่พวกเราจะออก Green Bond กันหรือว่าทำ Green Loan กันเนี่ยก็บอกว่าต้นทุนเนี่ยถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็จะรู้เลยว่าตราบใดที่ไม่มี scale economy เนี่ยของมันก็ยังแพงอยู่เพราะฉะนั้นสินเชื่อสีเขียวก็ยังเป็นสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยแพงกว่าสินเชื่อธรรมดา แต่วันนี้กำลังจะบอกว่าสินเชื่อสีเขียวเนี่ยเราสามารถที่จะดึงราคาเนี่ยให้มาใกล้เคียงกับสินเชื่อที่เป็น conventional แล้วนั่นคืออันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเกิดเราเปลี่ยนวิธีการมองแล้วว่าทุกๆสามร้อยห้าสิบบาทของการปล่อย Green Loan เท่ากับต้นไม้หนึ่งต้น ซึ่งสามารถพิสูจได้ทางวิทยาศาสตร์ วันนี้เนี่ยที่มาของเงินนอกเหนือจากเป็นเงินสะอาดทำมาสัมมาอาชีโวแล้วเนี่ยเป็นเงินสีเขียวด้วยได้ไหมในอนาคตเรากำลังพูดถึง Blue Bond ที่เรากำลังจะออก Blue Bond วันนี้ผมมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเหมือนกับที่พงศักดิ์เลย แต่เขาเก็บเฉพาะขยะที่เป็นพลาสติกที่มาจากชายฝั่งประมาณ สามร้อย แนวชายฝั่งเนี่ยตั้งแต่ชลบุรีไปจนถึงตราดแต่เขาเอามาขายให้กับคนที่เป็นผู้ซื้อต่างชาติ โดยเฉพาะในทวีปยุโรปขวดที่เป็นรีไซเคิลขวดเป็น ocean borne plastic เนี่ยมันจะมีราคามากกว่าขวดรีไซเคิลธรรมดาอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ประเด็นก็คือถ้าเราสามารถปลุกจิตสำนึกได้ว่าแม้กระทั่งภาชนะขวดแชมพูที่คุณใช้ ถ้ามันเป็น ocean borne plastic วันนี้เนี่ยถ้าลองก้มไปดูที่รองเท้ามีใครใส่ Adidas บ้างครับ Adidas เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็น Ocean Borne Plastic นั่นคือการที่บอกว่าคุณสามารถสร้าง value added ให้กับสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้ มีอีกหนึ่งแบรนด์ที่พี่ๆสาวๆอาจจะชอบใช้คือ Prada Prada คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Re-Nylon นั่นคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าการ go green ไม่ต้องบอกว่ามัน go แล้วมันจะยากจน การ go green เนี่ยโดยสัดส่วนเนี่ยสินค้าที่เป็น อี เอส จี เนี่ยจะมีอัตรากำไรเนี่ยมากกว่าสินค้าที่ไม่ใช่ อี เอส จี เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และการเติบโตเนี่ยตอนนี้ ห้า ปีที่ผ่านมาในมุมของ บี ซี จี Industry เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์การเติบโตซึ่งมากกว่าอุตสาหกรรมปกติ วันนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกๆคนมองค่าของการ go green มาแล้วก็สามารถที่จะย่อยทุกๆมิตินะฮะตั้งแต่ภาชนะอย่างบางครั้งเนี่ยเมื่อกี้ผมคุยกับคุณพี่ที่มาออกงานแม้กระทั่งกล่องเป็นกระดาษแล้วแต่มีการ wrap ด้วยพลาสติกคำถามคือการ wrap ด้วยพลาสติกธรรมดาเปลี่ยนไปเป็นไบโอพลาสติกบางอย่างมันแค่เราเปลี่ยนวิธีการคิดในการนำเสนอเรื่องราวของเรา น้ำผึ้งป่าจากอำเภอแสงพระวันนี้เราก็บอกแล้วบอกว่าเดี๋ยวลองมาดูว่าสามารถใช้ขวด เพทของพี่พงศักดิ์ได้ไหมที่เป็นขวดรีไซเคิลแต่เป็นขวดที่หนาหน่อยที่จะทำให้การสัมผัสตัวน้ำผึ้งเนี่ยมัน solid คือน้ำผึ้งเนี่ยถ้าเป็นขวดพลาสติกนิ่มๆในใจเราจะมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ของดีแต่ถ้าเกิดเป็นขวดพลาสติกแข็งๆเหมือนมานูก้าของนิวซีแลนด์ขวดขวดนึงเนี่ยราคา สองถึงสามพัน บาท มันจะเป็นความรู้สึกในใจว่าอันนี้ของดีแน่ๆนั่นคือที่มาของการที่เราต้องเปลี่ยนวิธีการนำเสนอแผนธุรกิจจากตัวตนของเราไปสู่ผู้บริโภคนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยครับลูกชายผมเนี่ยจะถามว่าของที่ซื้อกลับบ้านวันนี้ใช้ของของลุงใหญ่ป่ะเขาก็เนี่ยมีความภูมิใจว่า อาร์ โอ อี เนี่ยร้านญี่ปุ่นที่เขาชอบทานมากใช้ของลุงใหญ่ Coffee Bean ปลายดาวเนี่ยใช้ของลุงใหญ่ แล้วเขาก็นั่งยิ้มทุกครั้งเวลาเขาซื้อของกลับมาแล้วอยู่บนรถนั่นคือ fresh เพราะฉะนั้นนั่นคือจิตสำนึกของเด็กแปดขวบที่มีความรู้สึกว่าเขาจะถามคนเสมอเลยว่าไข่ที่ใช้เนี่ยสิรินฟาร์มหรือเปล่าถามว่าปลูกจิตสำนึกปลูกได้แต่อาจจะต้องปลูกข้ามยุคของพวกเราไปอีกยุคหนึ่งก็คือไปปลูกในยุคของพวกเขาแล้วเขาก็จะเติบโตขึ้นมาในความรู้สึกที่เป็น Green Consumer อย่างที่ฟ้าอยากให้เห็น